Shake hand ครับจำมันใช่มือเมื่อไหร่เล่า โอ้โห แหมยกเท้าขึ้นมาทันควันเชียเอาไปจับดีๆ shake hand จับดีๆ shake hand ครับนี่หอมก็ได้หอมโอ้โหไม่ต้องมาหอมฉันขนาดนั้นหรอกเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ยมีแต่น้ำหลงน้ำลายเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งครับเช็ดไม้เช็ดมือกันหน่อยดีกว่าเลอะเทอะไปหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออมีแต่น้ำลายเอาไปเอาไปเช็ดมั่งเช็ดหน้าเช็ดตาซะให้เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนเขาให้เอาไปเช็ดหน้าเช็ดตาโอ้โห แล้วเราไปเช็ดอะไรตรงนั้นล่ะเอาคืนมาเลยเอาคืนมา จะมาให้ดมทำไมเล่า มันน่าดมไหมเนี่ยเฮ้อ แหมจริงๆเลยเราเนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับให้น้องอุตังของเราได้แสดงความสามารถกันดีกว่าครับอุตังที่ทุกท่านเห็นนี้ครับมีความแข็ง